สบายดีตอนค่ำเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้ำบ้านนา ช่างเฮ็ดหัวกระไดให้แล้วปะลุงเอ้ย ทางขึ้นนั่น ไปเบิ่งชมวิวแท็งน้ำเนาะจ้ะ จุดชมวิวบ่อนสูงๆ บ่อนแท็งน้ำพู้นแหละ เฮ็ดหัวคันไดขึ้นไปเบิ่ง ต่างหมู่บ่คือหมู่แน่ เฮ็ดก็ได้ พ่อดาวดอกเพิ่นออกแบบอยากได้แบบนี้แบบนี้ ช่างก็จัดให้ ถือว่าช่างดีมีคุณภาพเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดเฮือนให้ ต่อออกให้ แล้วก็มาจ้างเพิ่นเฮ็ดแท็งน้ำอีกบัดนี้ มีแท็งน้ำไว้ใช้ ไว้เฮ็ดกินอยู่เฮือนครัวเนาะ เทื่ออยากเฮ็ดกินอยู่เฮือนครัวเฮาก็นี่แหละ ต่อเข้า เหลือแต่ท่อน้ำเนาะ ยังบ่ทันได้ไปซื้อ เป็นมื้ออื่น เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ไปเบิ่งใกล้ๆ นำกัน หัวกระไดขึ้นชมวิว งามบ่เนย สิขึ้นไปนอนบ่มื้อแลง ย่างมาลูก ย่างมา จอดติดเลย แนบเสาเลย หัวคันไดขึ้น เวลาฝนตกมันแต่สิมื่นเนาะ หาม หามมาเฮ็ดบ่ใกล้น้ำลูก
ยิ้มรอ ยิ้มรอ
ยิ้มรอ ยิ้มรอ เด้อ มา มา เนยตักขึ้นไวๆ หัวกระได
ขึ้นได้อยู่ติ
หัวบันได ขึ้นได้อยู่บ่เนย ย่านขาขึ้นนี่ก็สั้นๆ แล้วว่ะ
ขึ้นบ่ได้ดอก
ช่างเหยียบเบิ่งก่อน เบิ่งสวนผัก สวนผัก เบิ่งสวนผัก ผักหยังนี่ ผักหยังนี่ ฮู้จักอยู่บ่ แต่บักแตงเด้ ยังอยู่นี่ ไปแนมหรืออย่าแนม มันเหลื่อมตา เหลื่อมตา เหลื่อมตา
มาเด็กน้อย อย่าแนม อย่าแนมฮะ
เหลื่อมตา ผักบัวเฮาก็งามเด้ เหลื่อมตา เหลื่อมตา ถั่วนี่งานนี่งานเป็นหมากกะลีรอ
งามแต่บ่เป็นหมากเนาะ
งามแต่บ่เป็นหมาก
เออ หมากถั่วบ่เป็นหมาก
มะเขือเป็นดอกเลยมะเขือ หนึ่ง สอง สาม ผู้หนักๆ ขึ้นสิบ่เป็นหยังบ่ ผู้หนักๆ ขึ้นบันไดสิบ่อ่อนแนบๆ บ่ คือพ่อห้ามขึ้นน่ะ ใช่ไหม อย่าไปใกล้เอื้อยเด้
อย่าวน
นี่มะลิใบนี่ ดีออก
โอ๊ย ก็ค้ำก่อนนะ คือโหยากฉัน
ดูบนที่ ผักสลัดงามงาม เก็บ งามอยู่นี่ฮะ งามอยู่ผักสลัดนี่ ฮะ ฮะ
น้ำ มาน้ำ
บ่งามบ่
กินน้ำ
ฮะ
น้ำ
อาบบ่น้ำ อาบบ่น้ำ
มา
หืม
เด็ก
เป็นหยัง
ไม่น้ำ
มีน้ำถอดเกิบมีน้ำ ใช่ปะเนี่ย
ไม่น้ำ
เอ้าใส่รถปะเนี่ย
ไม่น้ำ
มีน้ำน้อยหนึ่งบ่เป็นหยังดอก คือสิมืดๆมาปะเนี่ยสิมืดลงเนาะ ครึ้มปานฝนอยากตกเนาะ ตกห้ามดอกม่วงบ่ ปลากระโพด มันสิไปย้อนออกก่อน ลูกทิ้งนะ บ่ใหญ่จักเทื่อย้อนว่ามันถี่นี่แหละบ่อน เบิ่งสิหาต้นใดที่มันบ่สมบูรณ์ ต้นนี้เอาออกซะ ถี่โพด ถี่ก็ถี่ถี่เลยแต่สิบ่ได้กินหมาก ดูออกสองต้นสามต้น ต้นนี้ก็คือหางหมูแท้สี่ต้น งาม แมงเต่าทอง ไอ้วาน้อยพาชมสวนผัก ใช้บักเล่นได้บักเล่นใช้แล้วแม่เกิบนั่น
น้ำอะไร
หืม
แม่
โดย ใช้เกิบนะแม่มดแดงสิกัด
โอเค อู้อู้อู้ อู้
อย่ากไว้อย่ากไว้อย่ากไว้ อย่ากไว้ลูกอย่ากไว้ งามถึงอยู่ว่าต้นบักพริกเลย ก็ถึงอยู่ ต้นบักทั่วงามมันน่ะ งามงาม งามบ่ต้นกระโพดมัน
งามแม่น้ำจะเบิ้ง
มันแตกเนาะตะกี้ว่าเหยียบมันหักไปว่า มันแตกขึ้นมาใหม่
เกี่ยวของหมาข้ามเลยนะ
ป่าข้าวโพดสาลี เบิ่งมื้ออื้อกัน ถ่ายอยู่หันเด้อลูก ต้นบ่สมบูรณ์ จะมะลิออกเลย ใบหลังมันเขาอะ ใบเหงามันหลังมันไหวแล้วมันบ่ใหญ่ เด็ดออกให้มันตื่น เด้บักออกบ่อื้อ ตายน้ำก็มี แตงโม เต็มทางไงเด้มันได้ออกเลยอื้อก็ได้ ดอกฟางแล้ว ใบเหงามันเลยออก เล็ดนั่นแหละคิดว่า <laughs> เล็ดออกกันละ ใส่เกลือไปที่แว่น
เกือบเด้
ผักสลัดเขา น้อยโคตรหาย
เกือบเขาหน่อยเด้
แน่ๆมาด้วยค่ะเนี่ย นี่ ทันมาหน่อยแน่มาดู หล่อดี เพิ่นก็อยากจับพักเกิงอีกได้ เอามาใส่เกิบให้นี่มา ใส่เกิบให้ มั่งลงบ่บัดนี้ ลงแล้วบัดนี้
ขึ้นน่ะไปตะเซียวนะฮะ
ไปใส่เกิบให้มา
นั่งขึ้นน่ะไปตะเซียวนะ
ก็อยากลองขึ้นเบิ่งอยู่
ถ้าขึ้นเบิ่งได้นะ
อ่ะ
นายมองเนี่ย นายหนุ่มน้อยเนี่ย
เออขึ้นอยากบ่ขึ้นเบิ่งเด้เนาะเพิ่นก็ได้ จะขึ้นเบิ่งบ่จะสิบ่ย้านตกบ่ มันสูงแล้วมาหาบ่กล้าพามาหามขึ้นดอก มันสูง ย้านตก ย้านตกลงมา ย้านตกลงมา หนึ่งสองสามตุ้มโลด ลงแล้วค่ะอยากแล้วแล้วพี่น้องเหลือแต่แลน ต่อทอเข้าเฮือนครัว ขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม